ทุกวันชายคนนี้จะค่อยๆ ดึงสาหร่ายที่พันเท้าออกมา แล้วนำไปต้มเป็นซุปกินเอง แต่วันนี้ต่อให้เขาออกแรงแค่ไหน สาหร่ายกลับไม่ยอมหลุด กลับกันมันแพร่กระจายรวดเร็ว จนปกคลุมทั้งหมู่บ้าน แพทย์จากทั่วสารทิศถูกเรียกมา แต่ไม่มีใครรู้ว่านี่คืออะไร สุดท้ายพวกเขาต้องพึ่งหมอผีกิงโกะ กิงโกะตั้งข้อสงสัยทันทีว่าเป็นปรสิต เขาจึงถามหัวหน้าหมู่บ้านว่าช่วงนี้มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นหรือไม่ คำตอบกลับทำให้แม้แต่กิงโกะยังต้องตกตะลึง แท้จริงแล้ว หมู่บ้านแห่งนี้มีธรรมเนียมโบราณ ทุกครั้งที่ชาวบ้านเสียชีวิต ศพจะถูกโยนลงไปในภูเขาลึก เจ็ดวันต่อมาศพจะหายไป เหลือเพียงเสื้อผ้า และมีกฎข้อสำคัญ ห้ามใครเข้าไปในภูเขาภายใน เจ็ด วัน หากฝ่าฝืน หายนะจะเกิดขึ้นแน่นอน ชาวบ้านเชื่อว่ามีใครบางคนละเมิดข้อห้ามนี้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความโกลาหล ด้วยการสังเกตอย่างละเอียด แจ็คจึงพบความจริง ต้นเหตุคือวัชพืชศพ ปรสิตที่กินเนื้อเน่าเปื่อย ซ่อนตัวในความมืดและความชื้น หากมันเกาะติดร่างกาย มันจะกัดกินเลือดเนื้อจนไม่เหลืออะไร และยิ่งแพร่เชื้อได้รวดเร็วราวกับไฟลามทุ่ง โชคดีที่ชาวบ้านส่วนใหญ่เพิ่งอยู่ในระยะเริ่มต้น แจ็คจึงรีบผสมยาพอก เมื่อทาลงไป สาหร่ายจะหลุดออก และหากโรยเกลือลงบนมัน พวกมันก็จะตายทันที เด็กชายชื่ออีซาซะ ตื่นตะลึงในฝีมือของกิงโกะ เขามีความหวังเล็กๆ จึงอ้อนวอนให้ช่วยลุงที่ใกล้ตาย กิงโกะไม่ลังเล แต่เมื่อไปถึงบ้านสีหน้าของเขาก็หม่นหมองลง เพราะการติดเชื้อของลุงนั้นรุนแรงเกินไป ไม่มียารักษาใดได้ผล กิงโกะเริ่มสงสัย บางทีลุงอาจเป็นคนที่แหกกฎเก่าแก่ เมื่อถูกถามลุงสารภาพทั้งน้ำตา พ่อของอิซาซะเพิ่งเสียชีวิต เขาไม่เชื่อในธรรมเนียมลึกลับ จึงพากันไปยังภูเขาหวังได้เห็นน้องชายครั้งสุดท้าย แต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับเป็นความสยดสยองเกินบรรยาย อินซาซะคุกเข่าอยู่เหนือร่างของพ่อที่เน่าเปื่อย ขณะที่ลุงยืนมองอยู่ห่างๆ และนับจากวันนั้นโรคประหลาดก็เริ่มแพร่ไปทั่วทั้งหมู่บ้าน แต่เมื่อฟังเรื่องทั้งหมด กิงโกะกลับเกิดคำถามที่น่ากังวลใจ หากอิซาซะเป็นคนสัมผัสศพ ทำไมอาการของลุงถึงเลวร้ายยิ่งกว่าทุกคน ถ้าเพื่อนๆในห้องติดโรคแบบนี้ เพื่อนๆจะกลัวเปล่าครับ